ขั้นตอนในการผ่านการแข่งขันคัดเลือกโครงการ Management Trainee ให้ได้ง่ายๆ มาดู How to กันว่าไอ้เจ็ดข้อนี้มีอะไรบ้างสำหรับโครงการ Management Trainee คือโครงการปั้นเด็กจบใหม่ขึ้นเป็น Talent Young Talent ในอนาคตนะ ซึ่งอาจจะได้สามารถเติบโตเป็นผู้บริหารในอนาคต MT จะรับคนที่เป็น Final Year ปี สี่ จนไปถึงจบมาประสบการณ์ทำงานไม่เกิน สอง ปีสมัครได้ทุกโครงการแต่หากใครเกิน ประมาณไม่เกิน สี่ ปียังสมัครได้อยู่ และถ้าใครเกินนั้นอายุ สามสิบ แล้วจะสมัครได้บางโครงการเท่านั้น ซึ่งส่วนมาก Management Trainee เขาจะรับคนจบใหม่ตรีใหม่โทใหม่ ถ้าตรีต้องอายุไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด ถ้าปริญญาโทอายุขยายไปได้ถึงประมาณ สามสิบ ปี เพื่อนๆจะบอกว่านี่คือโครงการแข่งขัน Management Trainee ทีนี้ถ้าพูดถึงพี่รักทำยังไงดีอยากเข้าง่ายๆ อันดับแรกที่คุณต้องทำเลยนะ อยากจะเข้าโครงการ Management Trainee อย่างแรกคือคุณต้องรู้จัก Management Trainee ก่อน อย่างแรกที่พี่รักแนะนำให้ทุกคนไปทำความรู้จักคือ Management Trainee มันคืออะไร มันมีสายงานอะไรบ้าง มันมีอะไรบ้างที่เปิดรับแต่ละปี ซึ่งถ้าคุณอยากรู้จัก Management Trainee ให้ได้มากขึ้น สามารถขอเข้าร่วม MT Kickstart เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ความรู้ฟรี หนึ่ง ชั่วโมงนะ จะพาไปทำความรู้จักว่า MT มันคืออะไรพี่รัก การโตมันเป็นมันเป็นแบบไหนยังไงบ้าง มีหน้าบ้านหลังบ้านถูกปะ process การคัดเลือกมีอะไรบ้าง MT มันมีอยู่ สาม เกรดด้วยกัน หนึ่ง คือ normal rate วางการจ่ายนะ ยี่สิบ เค จนไปถึง สี่สิบสี่ เค สอง คือ upper level วางการจ่าย สี่สิบห้า จนถึง หกสิบเก้า เค จริงๆเขาวางการจ่าย ห้าสิบ เค นั่นแหละ แต่บาง MT เขาขึ้นอยู่กับการต่อรองมันเลยถอยลงมาหรือประมาณ สี่สิบห้า เค ในขณะที่ High Standard คือวางการจ่าย เจ็ดสิบ เค ขึ้นไปจนไปถึง ร้อย เค บวกๆ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็น MT กลุ่ม global เป็นบริษัทข้ามชาติจะเป็นลักษณะนี้ เพื่อนๆจะบอกว่านี่คือในหนึ่งรอบปีนะ MT ตอนนี้มีเปิดรับร้อยกว่าโครงการ สมัยของพี่รักเองนะ ย้อนกลับไป สิบ ปีที่แล้ว หนึ่ง ปีมันมีไม่กี่โครงการเองนะ เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าโอกาสของพวกเรามันเยอะมาก แล้ว High Season วันนี้วันที่ สิบห้า มกราคมนะ รู้ไหมว่า High Season ตอนนี้กลับมาแล้ว ห้าสิบ กว่าโครงการเกือบจะ หกสิบ โครงการแล้ว ยังจะมีบางโครงการกลับมาอีกนะ รวมๆในปีนี้พี่รักเชื่อว่าน่าจะมีประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ โครงการที่กำลังจะเปิดรับในช่วง High Season ต้นปีนี้ MT มีเปิดรับปีหนึ่งมี สาม season season ที่ หนึ่ง ก็คือไตรมาสแรกคาบเกี่ยวไปไตรมาสสอง season ที่ สอง คือช่วงไตรมาสสองถึงสาม season ที่ สาม คือช่วงไตรมาสสามถึงสี่ MT ปีหนึ่งมันมีปฏิทินประมาณ สาม season ที่รับมากที่สุดก็คือช่วงนี้แหละ High Season เพราะพี่รักจะบอกว่าคือใครอยากรู้จักเพิ่มเติมคุณไปทำความรู้จักได้จาก MT Kickstart ขอเข้าร่วมฟรีที่หน้าโปรไฟล์ ซึ่งพี่รักจะบอกว่าในนั้นจะมีเรื่องของว่ามีคนที่ไปสำเร็จเขาทำยังไง มันมีบอกด้วยนะเพราะพี่รักจะบอกว่าอ่ะนั่นคือสิ่งที่อย่างแรกคุณต้องทำความรู้จัก Management Trainee ก่อน เพราะฉะนั้นในคลิปนี้จะให้ทำความรู้จักคร่าวๆว่า MT คือโครงการปั้นเด็กจบใหม่เพื่อเป็นผู้บริหาร young talent ในอนาคต ซึ่งเด็กจบใหม่ตอนนี้นะ ปกติถ้าเราเป็น first jobber ปกติเขาจะวางการจ่ายพวกเราประมาณ สิบถึงยี่สิบ เค แต่ตอนนี้เด็กจบใหม่นะ จริงๆเราสามารถรับ สี่สิบ เค เนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยปกติ MT ที่พี่รักพาพวกเราไปเข้าในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นะ โฟกัสพาน้องๆเนี่ยไป hit target MT upper level คือวางการจ่าย ห้าสิบ บวก ห้าสิบ เค บวกบวกไปจนถึง ร้อย เค นะ ซึ่งในรอบปี สองพันยี่สิบห้า มี Success จาก Academy ไปทั้งหมดคือ ห้าสิบแปด ท่าน Most of all ในนั้นคือ Upper Level และ High Standard และปี สอง พันยี่สิบห้า เป็นปีแรกที่มีน้องๆ seven Day Exclusive เป็นคลาส private นะ ไปเข้า MT High Standard กันได้เยอะที่สุดเป็นประวัติการณ์ซึ่งพี่รักทำมา สาม ปีแล้ว ปี สองพัน คือปี สองพันยี่สิบสาม มีเข้าได้ ห้าสิบ กว่าคนไม่ได้นับอย่างเป็นทางการ ปี สองพันยี่สิบสี่ นับเป็นทางการคือ เจ็ดสิบเอ็ด ท่าน อันนั้นคือรวมทั้งหมดเลย normal rate upper level high standard ส่วนในปี สองพันยี่สิบห้า พี่รักโฟกัสพาพวกเราไป MT upper level ขึ้นไป เพื่อนจะสังเกตว่าถ้าคุณติดตามพี่รักมานะ จะเห็นว่าพี่รักไม่ค่อยพูดถึง MT ที่วางการจ่ายต่ำกว่าที่เป็น upper level เลย เพราะฉะนั้นเทรนในปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะ พี่รักโฟกัสพาพวกเราไป MT upper level ขึ้นไป เพราะว่าอะไรทุกวันนี้ค่าครองชีพมันสูงนะ คุณไม่ควรรับต่ำกว่า ห้าสิบเค เพราะสมัยพี่รัก สิบ ปีที่แล้วเขาก็จ่ายกันเป็นระดับ upper level แล้วอ่ะแปลว่าอะไรคือมันไม่ควรได้ต่ำกว่านี้แล้วเพราะค่าครองชีพมันสูงเพราะพี่รักจะบอกว่าอ่ะนั่นคือสิ่งที่เป็น Management Trainee นี่คืออย่างแรก ก่อนที่จะเข้า MT ให้ได้ง่ายๆเนี่ยก็ต้องรู้จักเขาก่อนว่ามันคืออะไรถือว่า เพราะฉะนั้นเหมือนเราไปเที่ยวนี่แหละ อยากจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยคุณจะต้องรู้จักก่อนว่าเอ๊ะฉันอยากคือคิดในหัว ฉันอยากจะไปอะไรไปภูเขาไหมหรือไปทะเล มันต้อง scope สิ่งนี้ให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้น <laughs> มันต้อง scope สิ่งนี้ให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พี่รักบอกว่าทำไมต้องรู้จัก Management Trainee ให้ได้ก่อน นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง หากอยากรู้จักหากรู้จัก Management Trainee แล้วนะข้อสองสิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือ หลังจากเรารู้คุณต้องปักพิกัดมันต้องปักหมุดเหมือนไปเที่ยวเนาะเมื่อกี้บอกว่าตัดสินใจว่าในหัวอยากจะไปที่ไหนไปภูเขาหรือไปทะเล เราเลยตัดสินใจว่าเฮ้ยช่วงนี้หน้าหนาวไปภูเขาดีกว่าเชียงใหม่ไหมถือว่าเพราะฉะนั้นเชียงใหม่ก็จะขึ้นมาเป็นตัวเลือกแรกอะเพิ่งจะไปเชียงใหม่พี่รักเพิ่งจะไปเชียงใหม่มาก็เลยพูดถึงเรื่องนี้แปลว่าอะไรเฮ้ยเชียงใหม่ก็เลยเป็นตัวเลือกแรกเพราะพี่รักจะบอกว่าเหมือนกัน ถ้าคุณอยากจะสำเร็จใน Management Trainee อย่างแรกรู้จัก MT แล้วอย่างที่สองนะคุณต้องรู้อย่างที่สองคือปักพิกัด อย่างเช่นตอนนี้พี่รักแจกฟรีปฏิทิน MT นะมีน้องมาขอกันเยอะเลย ตอนนี้มันมี ห้าสิบถึงหกสิบ โครงการที่กำลังเปิดรับใน High Season อันนี้ขอได้ฟรีหน้าโปรไฟล์เนาะซึ่งพี่รักจะบอกว่าคุณชอบโครงการไหนล่ะ คุณปักพิกัดแล้วคุณก็สมัครเข้าไปได้เลย MT มันมีหลายโครงการมันมีหน้าบ้านหลังบ้านต่างกันยังไงพี่รักหน้าบ้านคุณต้องย้ายได้ได้ตำแหน่ง manager เร็ว แต่หลังบ้านโตช้าตำแหน่ง manager อาจจะได้บางโครงการบางโครงการไม่ให้ส่วนมากไม่ให้นะหลังบ้านส่วนใหญ่จบที่การเป็น senior แต่คุณจะได้เงินเดือนสูง ซึ่งหลังบ้านจะอยู่ที่ Head Office เป็นหลักเพราะฉะนั้นคุณชอบแบบไหนล่ะหน้าบ้านหรือหลังบ้านอันนั้นต้องเลือกเพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่พี่รักจะบอกว่าอย่างที่สองคุณต้องปักพิกัด เพราะฉะนั้นมันมีหลายโครงการไปเลือกจิ้มจากปฏิทินนั่นแหละแล้วก็ยื่นสมัครได้เลย อย่างที่สามอ่ะมาสู่ process ต่อเนื่องอย่างที่สามที่คุณต้องทำนะ คือคุณต้องปรับเรซูเม่นะ เมื่อเราปักพิกัดได้แล้ว สิ่งที่คุณต้องทำต่อคือเรซูเม่ต้องปรับก่อน เพราะว่าอะไรพี่รัก คือเรซูเม่หลายคนส่งมาให้พี่รักดูนะเรซูเม่บางคนนี่แบบคือต้องปรับอะต้องปรับจริง ๆ คือบางคนเกรดไม่ใส่ถือว่าบางคนก็คือว่าที่ใส่เข้าไปนะพี่รักจะบอกว่าบางคนในเรื่องของตัวประสบการณ์ มันหาไทม์ไลน์ไม่เจอไทม์ไลน์มันทับซ้อนมั่วไปหมดเลย อันนี้ไม่เอานะทุกคนเรซูเม่พี่รักลงให้ในคลิปก่อนหน้าว่าเรซูเม่ที่ดีควรจะมีอะไรบ้าง คุณลองไปปรับตามนั้นได้เลยเรซูเม่สมัครงาน Management Trainee จะไม่เหมือนเรซูเม่ของการสมัครงานทั่วไปนะเรซูเม่ Management Trainee เขาต้องการมากๆ คือคุณต้องเป็นเด็กที่จบใหม่หรือจบมาไม่เกิน สอง ปีการศึกษาสำคัญที่สุดนะ คุณต้องมีปริญญาหนึ่งใบอ่ะนั่นคือสิ่งที่เขาให้ความสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นหลายคนเขียนเรซูเม่ไป สาม หน้ากระดาษ ซึ่งจริงๆถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นนะ MT อ่ะมันไม่เหมือนการทำงานทั่วไป การทำงานทั่วไปมีคนสมัครร้อยคนก็ถือว่าเยอะแล้วนะ แต่ Management Trainee คนสมัครเป็นพันเป็นหมื่นแปลว่าอะไร เขาไม่ได้มีเวลาในการกรองคุณขนาดนั้น เขาจะรีบดูเรซูเม่คุณอย่างไว แปลว่าหนึ่งหน้ากระดาษหนึ่ง paper มันเหมือนการดูตัว ดูหนึ่งแผ่นน่ะมันต้องเห็นว่าคุณกำลังจะเป็นคนแบบไหนเหมาะกับฉันไหมฟิตไหมอ่ะมันต้องเห็นสิ่งนั้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจเหลือเกินที่จะเขียนเรซูเม่ไปสามสี่หน้าระวังนะเขาไม่ดูเพราะมิเล็กจะบอกว่าจงเขียนเรซูเม่เพียงแค่หนึ่งหน้ากระดาษแล้วมันต้องคือหน้าดึงดูดแบบ normal คือแบบทั่วไปไม่ใช่แบบเขียนแบบซูเปอร์ฮีโร่ทำไมถึงพูดแบบนั้นพี่รัก เพราะบางคนเราเขียนแบบซูเปอร์ฮีโร่ไงเราพยายามยัดทุกอย่างลงไปจริงๆไม่ต้องนะ มันเหลือเรื่องไว้ให้เขาเซอร์ไพรส์ในตอนสัมภาษณ์บ้าง เพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่ต้องเขียนไปแบบซูเปอร์ฮีโร่เพราะถ้าคุณเขียนซูเปอร์ฮีโร่ไป เวลากรรมการให้เราผ่านเวลาไปสัมภาษณ์นะ หากว่าตัวเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่น้อยกว่าเรซูเม่ที่เราเขียนไว้ กรรมการจะผิดหวังง่ายมาก เวลาเขาผิดหวังในตัวคุณเขาจะตัดคุณออกจากด่านแรก ๆ ได้ง่ายมากๆนะ รอบ เอช อาร์ interview เป็นรอบตัดคนออกได้ง่ายมากๆ เรซูเม่เป็นส่วนสำคัญ รอบ เอช อาร์ interview สำคัญที่สุดคือเขาจะดูเรซูเม่ดูเรซูเม่ประกอบกับสิ่งที่คุณพูด เมื่อไหร่ก็ตามไม่สอดคล้อง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรซูเม่โดดเด่นกว่าความเป็นจริงที่เขาเห็นหน้างาน นั่นแหละคุณตกได้ง่าย เพราะฉะนั้นวิธีการนะเรซูเม่เขียนทั่วไปก็พอเพราะเขาขอแค่เด็กจบใหม่ บวกกับประสบการณ์ที่เราเคยทำกิจกรรมเขียนไปเป็นหัวหน้าเป็นประธานก็เขียนไปนั่นแหละ ตอนไปอยู่หน้างานอ่ะขายของสิ่งนั้นให้ได้ เพื่อนๆจะบอกว่า มันต้องสอดคล้องกัน และถ้าใครไม่มีก็อย่าพยายามเขียนอย่างอื่นลงไปเยอะเกินไปเพราะอะไร คือหลายคนบอกว่าพี่รักเรซูเม่หนู blank มาก ก็ใส่พวกงานพาร์ทไทม์ลงไป คือมันไม่จำเป็นต้องใส่นะไอ้พวกพาร์ทไทม์ทั้งหลายแหละเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะ สิ่งที่ต้องใส่นะ คือไปลองดูจากคลิปก่อนหน้านะ คุณต้องใส่ประสบการณ์ฝึกงาน ถ้าไม่มีประสบการณ์ทำงาน ให้ใส่การฝึกงานลงไปอ่ะพี่รักหนูไม่เคยฝึกงาน ถ้าไม่เคยฝึกงานให้ใส่กิจกรรมหรือ activity ที่เราเคยทำมหาลัย แล้วก็ใส่พวก reward ลงไปอะทำอยู่แค่นี้แหละเพราะเพื่อนจะบอกว่าเอาอันใดกันหนึ่งก็ได้ที่เรามีนะ เพราะฉะนั้นหลายคนบอกพี่รักหนูไม่อยากใส่ activity reward ใส่แค่การฝึกงานได้ไหมได้เหมือนกัน activity กับ reward ไปขายตอนเล่าสัมภาษณ์ก็ได้ มันก็ยิ่งจะเดจาวูว้าวขึ้นไปอีกเพราะพี่รักจะบอกว่าให้เขามีเซอร์ไพรส์บ้างตอนที่เจอเรซูเม่แล้วมีบางอย่างออกมาที่มัน outstanding กว่านั้น เพราะฉะนั้นเรซูเม่คือเราทำทั่วไปก็พอ แต่ตอนหน้างานอ่ะเราค่อยไปขายของให้เรา shine เรา bright กว่าเดิมเพราะพี่รักจะบอกว่าอย่าใส่เรซูเม่ที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่เพราะซูเปอร์ฮีโร่มากเกินไป เขาจะตั้งค่าคาดหวังนี่คือสิ่งที่หลายคนไม่ได้บอกคุณนะ มันไม่เหมือนการสัมภาษณ์ทั่วไปนะ การสัมภาษณ์ Management Trainee คือ คุณแค่เป็นเด็กจบใหม่ คุณผ่านรอบโปรไฟล์แล้ว ถ้าดีคือได้เกียรตินิยมถูกปะแปลว่าอะไรคือถ้าเราแบบขยันมาตอนเรียนนะเกรดดีมาก สามจุดศูนย์ศูนย์ บวกเนี่ยโอกาสที่เราจะผ่านใน MT ทุกโครงการในรอบโปรไฟล์ก็สูงมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าอย่างที่ สาม คือคุณต้องปรับเรซูเม่นะเรซูเม่ต้องปรับก่อนโอเคไหมแต่ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมว่าเรซูเม่ปรับแบบไหนพี่รักอ่ะกลับไปดูนะ อี พี ก่อนหน้าพี่รักทำคลิปไว้ให้ อันที่ สี่ หลังจากปรับเรซูเม่แล้วคุณต้องทำอย่างต่อไปก็คือยื่นสมัครถือว่าการยื่นสมัครเรซูเม่ข้อเสียหายคือน้องๆบางคนปรับเรซูเม่แล้วสมัครไปแค่หนึ่งโครงการสองโครงการสามโครงการเราสมัครไปน้อยจนเกินไป ซึ่งอย่าเลือกแค่โครงการใดโครงการหนึ่งแต่ให้เลือกคืออย่างเช่นพี่รักบอกไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าอย่างที่สองคือคุณต้องปักหมุดคำว่าหมุกที่ปักเนี่ยคือปักเนี่ยคือต้องปักไว้ว่าชอบงานหน้าบ้านหรือหลังบ้าน แล้วให้ปักอย่าปักแค่หนึ่งโครงการ คุณต้องปักไล่ลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปักไล่ลำดับได้เลยว่าอะไรบ้างหรอที่วันนี้คุณชอบ เพราะฉะนั้นมันคือการที่คุณกำลังเปิดโอกาสให้ตัวเองการไปแข่งคัด MT นะ ไปแบบสนุกได้เลย enjoy ในการคัดเลือกไปเพื่อ make friend ไปเพื่อไปเจอเพื่อนไปเพื่อสนุกในการแข่งขันและพิสูจน์ความสามารถตัวเอง เพราะฉะนั้นให้เลือกแค่ว่าเราชอบเป็นงานหลังบ้านหรือหน้าบ้านก็สมัครในสายงานนั้นไปเยอะ ซึ่งคุณควรจะสมัครทั้งหมด สาม tier สาม tier มีอะไรบ้างพี่รักหนึ่งคือ MT tier ที่เป็น normal rate วางการจ่าย ยี่สิบถึง สี่สิบสี่ เค สอง MT upper level สี่สิบห้า เค จนถึง หกสิบเก้า เค และสุดท้ายก็คือ MT ที่เป็นกลุ่มที่เป็น high standard วางการจ่าย เจ็ดสิบ เค ถึง หนึ่งร้อย เค บวกๆไอ้สามโครงการนี้พี่รักจะบอกว่าเวลาเราไปโครงการ Management Trainee คุณต้องสมัครไปสาม tier เพื่อได้รู้ไงประเมินตัวเองไง ว่าเรากำลังเป็น tier ไหน tier ไหนในกลุ่มเหล่านี้ถูกปะถ้าคุณสามารถไปเข้าได้ทั้งสาม tier เฮ้ยอันนี้คุณเจ๋งมากนะ คุณเก่งมากนะ แปลว่าทุกคนมองเห็นคุณเป็นตาเดียวว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ แปลว่าต่อให้กรรมการนับ สิบ ยี่สิบ ตาในหลายโครงการมาเห็นเขาก็เลือกคุณ นี่คนที่มี value คนที่มี value คุณไม่ต้องกังวลอนาคตไปที่ไหนเขาก็จะอยากได้คุณ มีน้องนักเรียน private class ที่มาเรียนในคลาสกับพี่รัก ใครที่ได้คะแนนจากพี่รักประเมินไป แปดจุดห้า ขึ้นไปเต็ม สิบ นะ ถ้าคนนั้นได้ แปดจุดห้า ขึ้นไป คนนั้นพี่รักจะใช้คำว่าถ้า MT ไหนไม่เลือกเรานะที่นั่นพลาด คือถ้าไปตก MT มา คือไม่ต้องเสียใจเลยนะ คือเขาพลาด เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่า คือเวลาที่พูดอย่างเช่นต้นปี สองพันยี่สิบห้า พี่รักพูดแบบนี้แหละ มีน้องเข้า MT คือปุ้งเดียวเลย สาม โครงการ คือเก่งมาก เพราะฉะนั้นมันก็ไม่พลิกโผคือถ้าเขาไม่เลือกก็พลาดจริงๆ ซึ่งเขาก็เข้าได้นะ ซึ่งมีทั้งกลุ่ม upper level upper level กับ high standard ที่เขาได้ พี่รักไม่ได้ถามว่าสุดท้ายเขาเลือกอะไร แต่เดาว่าน้องคงเลือกเป็นกลุ่มที่เป็น high standard เพราะเข้าได้ สาม ที่เพราะพี่รักจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่พี่รักจะบอกเวลาเราไปนะ คือเราสมัครได้หลายโครงการเพื่อไป challenge ตัวเอง เพราะฉะนั้นควรยื่นเรซูเม่ไปทั้ง สาม กลุ่มเพื่อพิสูจน์ความสามารถ ความแตกต่างกันคือหากเป็น Management Trainee กลุ่มที่เป็น normal rate เนี่ยจะคัดกันแค่ หนึ่ง เดือน ปกติจะเจอกรรมการแค่ หนึ่ง ครั้งทำงานกลุ่มสัมภาษณ์แล้วก็จบเลย แต่ถ้าเป็น upper level และ high standard จะคัดกันประมาณ สาม เดือน เอช อาร์ interview หนึ่ง รอบถูกปะไป assessment day หนึ่ง รอบ assessment day จะมีทั้งงานกลุ่มงานเดี่ยว และสุดท้าย final interview อีก หนึ่ง รอบ รอบละเดือนจะเป็นลักษณะนี้อ่ะนี่คือกลุ่มที่เป็นเวลายื่นเรซูเม่อ่ะข้อนี้นะข้อ ห้า คือให้ยื่นไปหลายโครงการ อย่าปักหมุดแล้วยื่นโครงการเดียว แต่การปักหมุดในที่นี้คือการที่คุณจะต้องเลือก scope ที่คุณอยากจะไป แล้วไปไล่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ยื่นสมัครซะ นี่คืออย่างที่ ห้า อย่างเอออย่างที่ สี่ นะ อย่างที่ ห้า คือคุณจะต้องทำอะไรต่อหลังจากนั้น พอยื่นเรซูเม่ไปหลายที่ มันเริ่มจะมีการตอบรับมาแล้ว แปลว่าตอนนี้เราต้องทำอะไรรอ หลังจากคุณยื่นสมัครไปแล้วนะ คุณจะต้องทำอย่างมากเลย คือการเตรียมความพร้อมในการเข้าโครงการ Management Trainee ซึ่งเวอร์ชั่นน้อยสุดที่คุณควรเตรียมไปคือเซตหนังสืออ่านไม่ได้อยู่กับตัว เซตสามเล่มนะ คือแบบฝึก test หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อเอาไว้ใช้รอบสอบ ผ่าน เอ ไอ ที่ง่ายๆต้องรู้เทคนิคเอาไว้ใช้ในรอบ เอ ไอ Upper Level ส่วนใหญ่จะใช้นะ ในขณะที่คือถ้าไปรอบนี้ไอของเล่มที่สองเนี่ยแถมนะ ชุดคำถาม เอ ไอ Interview จับเวลานับถอยหลัง นับจับเวลา สิบห้า วินาทีถอยกลับไปให้คุณตอบ สอง นาที ไปสามารถใช้กับ เอ็ม ที กลุ่ม Upper Level หรือ High Standard ที่มีการใช้ด้วยการคัดวิธีนี้ได้ ที่สำคัญหนังสือเล่มนั้นน่ะมันบอกเทคนิคในการเอาไปตอบคำถามสัมภาษณ์ด้วย ไปใช้กับรอบ เอช อาร์ และ Final ได้ เพราะฉะนั้นเล่มนี้ขาดไม่ได้คุณต้องอ่านคู่กันกับ Young Blood เล่มที่ สาม คือ Young Blood Young Blood เป็นการปู mindset พื้นฐานตั้งแต่ว่าไปเข้า เอ็ม ที Management Trainee ต้องการตามหาภาวะผู้นำอะไรนะ คือมันจะปลุก mindset ในตัวคุณปลุกพลังในตัวคุณให้คุณอยากจะเข้า Management Trainee เพื่อนะมันมีคำว่า what for คุณต้องรู้ว่าการเข้า เอ็ม ที มันให้ สาม สิ่งกับคุณมากๆ หนึ่ง คือเข้า เอ็ม ที ได้ข้อแรกเลยนะ แน่นอนค่าครองชีพเรามันสูง เอ็ม ที จะให้ฐานเงินเดือนที่สูงกับคุณ เขาให้ฐานเงินเดือนสูงเพราะเขาคิดไว้แล้วว่างานมันหนักถูกป่ะเขาไม่อยากให้คุณพะวงกับเรื่องรายได้ เขาเลยตัดปัญหาเรื่องนี้ให้คุณเขาเลยจ่ายเงินเดือนเราสูงกว่าตลาด นี่คืออย่างแรกคุณจะได้เงินเดือนที่สูงกว่าใคร ทีนี้ฐานเงินเดือนมันสูงมันดียังไงพี่ละฐานเงินเดือนสูงเวลาปรับเงินเดือนน่ะกระบอกเงินเดือนเอกชนนะหากคุณจบจาก Management Trainee ไป เอกชนปรับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีมันปรับน้อยมาก แต่ Management Trainee เวลาคุณฐานสูงเช่น ฐานคุณเป็น ห้าสิบเค ห้าสิบเค เวลาปรับมันปรับ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ เอ็ม ที นะทุก หก เดือนเขาปรับพวกเรา สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำหรือบางที่ปรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ performance แปลว่าอะไร หนึ่ง รอบปีเงินเดือนคุณ shift ไปเป็นหลักหมื่นอะซึ่งมันหาไม่ได้ใน first jobber ทั่วไปนะเพื่อนๆจะบอกว่า หนึ่ง ปีมีคนได้จาก เจ็ดสิบเค กลายเป็น แปดสิบห้าเค อันมันคือเรื่องปกตินะ หรือบางคน หนึ่ง ปีจาก ห้าสิบเค กลายเป็น หกสิบเค ก็เป็นเรื่องปกติ ซึ่งถ้าเป็น first jobber ทั่วไปคุณจะไม่เจอสิ่งนี้ เพราะว่าฐานเงินเดือนมันต่างกันอยู่แล้ว และที่นี่ถ้าเป็น Management Trainee บางโครงการปรับทุก หก เดือนโตกระบอกเงินเดือนคุณมันจะโตไปเร็วบ้าง เมื่อฐานเงินเดือนของเรา มัน shift ไปแบบผู้บริหารนะตำแหน่งของเรามันจะตามมา เพราะฉะนั้นจะบอกว่าหลังจากเราจบโครงการอยู่ไป สาม ปี ห้า ปี เราจะได้สามารถไปโตเป็นสายบริหารของ M คือของโครงการคือของที่ที่เราอยากจะไปอ่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นข้อได้เปรียบเมื่อนามสกุลคุณเป็น manager คุณก็จะเป็นนามสกุล manager ไปโดยตลอด เพราะฉะนั้นอ่ะนี่คืออย่างแรก นี่คืออย่างแรกคุณจะได้คือเงินเดือน ข้อที่ สอง คือ คุณจะได้มากๆ ก็คือคุณจะได้โอกาสในการโตแน่นอนมันได้ตำแหน่งด้วย นั่นแหละสิ่งที่คุณได้ตำแหน่งมาคู่กับประสบการณ์ เมื่อคุณมีตำแหน่งมีประสบการณ์มี value ถูกปะคืองานที่เรามันทำมันเขาให้เงินเราสูงงานมันก็ยากไองานมันยากมันเพิ่ม value ในตัวเรา เวลาเรามี value สูงนะ อนาคตพอจบ เอ็ม ที นะมันเลยกลายเป็นว่าทำไมคุณถึงไปงับตำแหน่งได้ เพราะสุดท้ายประสบการณ์มันพาเราไปหรือว่าเพราะฉะนั้นนั่นคืออันที่สองคุณจะได้เรื่องของตัวตำแหน่งมาด้วย อันที่สามคือเรื่องของ value หรือคุณค่า Value หรือคุณค่าสำคัญยังไงสำคัญอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาเราเป็น MT เราจะได้อยู่ใกล้ชิดกับผู้บริหารระดับสูง คุณต้องไป present งานกับ ซี อี โอ C level ไอเดียของเราเมื่อเขาซื้อไอเดียจะเอาไป implement นะกับ user experience นับล้าน แปลว่าอะไรคุณมีประโยชน์คุณมีคุณค่านะ ความคิดของเรามันส่งตรงไปหาผู้บริหารได้เลย ถ้าเราเป็น first jobber เพื่อไปเนี่ยเราเป็นลูกน้องชั้นสุดท้ายขององค์กร โอกาสที่ไอเดียเราจะไปผลักดัน implement คือมันน้อยมากๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าอันนี้คือโอกาสของ management trainee อ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาไป MT นะ คุณจะต้องมันได้หลายอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือข้อ ห้า คุณต้องเตรียมก่อน เตรียมถ้าไปเองเซตสามเล่มพลาดไม่ได้ ส่วนใครจะไป MT ที่ลึกกว่านั้นนะ มันจะมีเวอร์ชั่นที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ คอร์สเรียนออนไลน์จะให้ความรู้ที่น็อกน้ำกว่าคุณ มันลึกกว่ามากนะ คือไปกอฟังบางคนดูดน้ำใช้ไปใช้ได้เลยนั่นคือสิ่งที่เราต้องรู้ว่าภาวะผู้นำอะไรที่เราต้องดึงออกมาจากตัวเอง ต้องไปนำส่งลักษณะไหน เวลาไปสัมภาษณ์ Management Trainee คุณต้อง conduct การสัมภาษณ์ยังไงได้บ้าง คือเวลาไปสัมภาษณ์ MT กรรมการไม่ได้ conduct คุณเลยนะ คุณเป็นคน conduct การสัมภาษณ์นะ รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวว่าการสัมภาษณ์ MT คนที่มีอิทธิพลที่สุดไม่ใช่กรรมการนะคือตัวคุณนะ คุณทุกคนนั่นแหละเป็นคนที่ทำให้กรรมการเลือกหรือไม่เลือกเรา เพราะฉะนั้นวันนี้คุณ conduct เกมเป็นไหมล่ะ คุณต้องรู้วิธีการ conduct การสัมภาษณ์เพราะไม่รักจะบอกว่าสิ่งนี้ คือถ้าคุณอยากรู้จริงๆ มันจะอยู่ในคลาสสอนสด แต่จริงๆ คอร์สเรียนออนไลน์ก็ให้ความรู้สิ่งนี้กับคุณแล้ว เพราะฉะนั้นคอร์สเรียนออนไลน์มันน็อกน้ำกว่ามาก พิเศษคือคอร์สเรียนออนไลน์จะแถมเซตหนังสือ สอง เล่ม แบบฝึก self-test หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อกับตัวยังบัตรไปด้วย และพิเศษคือคอร์สเรียนออนไลน์จะแถมปรึกษาฟรี หก เดือนไปที่ไหนตั้งแต่รอบ เอช อาร์ ถึง Final คุณสามารถแคปจอมาขอ Secret ได้เลยนะ พี่แรกจะส่งกลับไปว่าคุณต้องเตรียมตัวไปรอบต่างๆ ให้ผ่านการคัดเลือกไงได้บ้าง นี่คือสิ่งที่น้องๆชอบมากๆ ในขณะที่ถ้าจะ advance กว่านั้นคือคลาสเรียนสอนสด คลาสสอนสดคุณจะเก่งที่สุดเพราะคุณจะได้ฝึกฝน จะมีแบบกลุ่มกับแบบเดี่ยว แบบกลุ่ม โฟร์ day Group Class ในปีนี้ สองพันยี่สิบหก ตั้งใจจะจัดให้ถี่ขึ้น ปกติคือไตรมาสหนึ่งก็จัดทีนึงหรือบางไตรมาสไม่จัดด้วยซ้ำแต่ในรอบปีนี้พี่รักตั้งใจที่จะลด private class ลงมาแล้วเพิ่มเป็น group class แทน เพราะว่าจริงๆพี่รักต้องแบ่งเวลาไปทำช่อง สอง ด้วย ซึ่งพี่รักจะบอกว่าอ่ะสำหรับตัว group class นะจะจัดในรอบเดือนกุมภาคือ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงตรง ซึ่งในช่วงเดือนประมาณมีนาคม MT High Season จะเริ่ม process การคัดเลือกกันแล้ว เพราะฉะนั้นยังทันอยู่สำหรับใครที่จะเรียนกับเพื่อนเอาไปใช้กับ MT ได้ทุกโครงการ ในขณะที่ถ้าใครที่บอกว่าอยากเรียนเดี่ยวอ่ะพี่รักโฟกัสเราคนเดียวแยก ก็เรียนเป็น five หรือ seven day หรือถ้า advance ขึ้นหนูจบไม่ตรงสายพี่รักอยากฝึกเยอะๆก็เป็น ten day ต่างที่ความลึกของเนื้อหาแต่ทุกๆคลาสของสอนสด คุณจะได้ฝึกไอตัว Active Real Time โต้ตอบตลอดคลาสเพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าอ่ะคลาสสอนสดนะ ใครที่เป็นคนที่เป็นคนที่ all in บอกคน all in อะคลาสสอนสดคือคุณปักพิกัดหมุดไว้ตรงนี้ถูกปะคุณรู้ตัวดีว่าวันนี้เราอยากจะไปถึงความสำเร็จ แล้วก็ต้องรู้ตัวเองดีด้วยนะว่าเราเป็นคนประมาณไหนเช่นอะไรบ้าง เช่นบางคนนะวิธีการคือบางคนเป็นคนที่ขี้เกียจขี้เกียจมากแต่อยากจะไปถึงความสำเร็จ ซึ่งมันมีเวอร์ชันหลายเวอร์ชันถูกปะพอขี้เกียจแล้วอยากไปถึงความสำเร็จนะสิ่งที่คือคนสำเร็จก็ทำคืออย่างนี้นะเขารู้ตัวดีว่าตัวเองขี้เกียจสิ่งที่เขาทำคือเขารู้ว่าเซตหนังสือมันคือทางอ้อมถูกปะคอร์สเรียนออนไลน์ก็คือเกือบจะตรงมาหน่อยแต่คลาสสอนสดมันคือทางตรง เขาเป็นคนขี้เกียจนะ แต่สิ่งเขาทำคือเขารู้ตัวดีว่าขี้เกียจแล้วเขากลัวเขาจะขี้เกียจเขาก็เลย book special price เพื่อล็อกและจองวันเรียนปรากฏว่าพอถึงช่วงเวลาเรียนมันต้องเข้ามาเพราะเสียดายตังค์นี่คือคนที่แบบตั้งใจจะสำเร็จทั้งที่รู้ว่าตัวเองขี้เกียจนะแต่ต้องกำจัดความขี้เกียจนี้ด้วยการที่อ่ะฉัน book จองโปรไว้ก่อนแล้วที่เหลือคือฉันจะต้องมาตามเวลาเพราะฉันเสียดายตังค์นั่นแหละคือสิ่งที่ท้ายสุดเขาไปเข้า MT ได้นะพี่รักจะบอกว่ายิ่งเรากลัวกังวลแค่ไหนคุณยิ่งต้องคว้าโอกาสเพราะเรื่องยากๆหากคุณวิธีการนะเวลาทำเรื่องยากๆให้ทำก่อนคิด ทำไมต้องทำก่อนคิดเพราะถ้าคุณคิดเยอะนะคุณจะถูกความกลัวเนี่ยมันกดเอาไว้อย่าไปเลยไม่ได้หรอกอย่าไปเลยอย่าลงทุนพัฒนาตัวเองเลยเราไม่ได้หรอกอย่าลงทุนพัฒนาตัวเองเลยไปมันก็ไม่รู้เป็นไงงั้นนั่นคือสิ่งที่แบบในหัวเราคิดอ่ะมันเลยจะบอกว่าเวลาคนที่เขามองหาความสำเร็จเขาจะคิดแค่ว่าการลงทุนเนี่ยเราไม่มีวันขาดทุนกับความรู้นะพี่รักซื้อหนังสือหลายเล่มมากหนังสือแต่เล่มไม่เคยเลยไม่มีเล่มไหนที่ไม่ให้ความรู้นะแต่ละเล่มล้วนจะให้ความรู้เราเสมอเพราะฉะนั้นเหมือนการค้าเรียนคุณจะได้กลับไปอย่างน้อยหนึ่งอย่างเสมอซึ่งจริงๆแล้วมันได้เยอะนั้นเยอะกว่านั้นมากนะซึ่งจริงๆแล้วมันได้เยอะกว่านั้นมากเพราะคุณเอาไปใช้ได้กับ MT ด้วยกับการที่สัมภาษณ์งานทั่วไปเพราะบางคนเขาไม่ได้ไปใช้กับ Management Trainee นะบางคนโปรไฟล์ดีมากบางคนมีประสบการณ์ทำงานมาแล้วสองปีสามปีพี่รักไม่ต้องไปเข้า MT พี่รักบอกว่าไปสมัครตำแหน่ง manager นะพี่รักเขายื่นสมัครตำแหน่ง manager แล้วก็ใช้สิ่งที่ไปสิ่งที่เรียนอะไปคัดเลือกเขาเข้า M คือเขาเข้าได้อะเป็น manager คือบางคนตอนนี้ที่เป็นนักเรียน private class พี่รักนะตอนนี้ไปขึ้น manager ที่ต่างประเทศแล้วซึ่งทุกวันนี้เขายังกลับมาขอบคุณพี่รักอยู่เลยเพราะว่าอะไรคือหลักสูตรที่เรียนนะมันจะ enhance พัฒนา skill ในการสื่อสารของเราเราจะรู้ว่าเวลาไปสัมภาษณ์เขาตามหาอะไรในตัวเราคลาสเรียนถูกออกแบบให้คุณมันเป็นลักษณะการโค้ชการโค้ชคือการผลักดันให้คุณไปตามหาคำตอบได้จากตัวเองเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันนอนนิ่งในตัวเราความสามารถทุกอย่างมันนอนนิ่งในตัวเราคุณจะต้องไปตามหาความสามารถพิเศษนั้นคลาสสอนสดจะบังคับให้คุณพัฒนานี่คือความจำเป็นที่เราจะบอกว่าอ่ะเลือกเวอร์ชันที่เหมาะกับตัวเองไปต่อตัวที่หกก็คือหลังจากนั้นจะต้องทำอะไรพี่รักพอเราเตรียมตัวเองไว้แล้วคุณจะต้องไปคัดเลือก MT นี่แหละไปแข่งคัดเลือกด้วยความเบาสบายซึ่งพี่รักจะบอกว่าที่ที่มันใช่คือมันมีมันมีที่ของเราเสมอสำหรับคนที่ตามหาความสำเร็จคุณจะสำเร็จอยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือว่าคุณอย่าใจร้อนมันขึ้นอยู่กับว่าจริตนั้นมันเหมาะกับเราไหมให้ไปเลือกสมัคร Management Trainee ที่จริตเหมาะกับตัวเองเวลาไปแข่งคัดเลือกบางคนเข้าได้ตั้งแต่ที่แรกบางคนตกที่แรกได้ที่สองบางคนตกที่แรกที่สองได้ที่สามที่สี่แล้วแต่พวกเราหรือบางคนอย่างเช่นรอบต้นปีอย่างที่บอกนะมีคนเข้า MT ได้สามที่ด้วยซ้ำหลังจากเรียนจบแปลว่าอะไรมันขึ้นกับพวกเราแต่ละคนเนี่ยทิศทางเวลาในความสำเร็จไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับส่วนผสมของตัวเราเองอาจารย์ในมหาลัยนะสอนนักเรียนมาหนึ่งร้อยคนสองร้อยคนนะคือบางคนได้ F บางคนกลับได้เกรด A บางคนได้เกียรตินิยมเห็นไหมว่าค่าคาดหวังความสำเร็จมันยังไม่เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะคลาสเรียนพี่รักทุกคนมาเรียนที่เป็น private ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถไปประสบความสำเร็จในเวลาที่เท่ากันได้ไม่ใช่นะใจความสำคัญมันไม่ใช่พี่รักนะใจความสำคัญคือตัวพวกคุณทุกคนเวลาที่เรา up skill ไว้แล้วใจแต่ละคนไม่เท่ากันไม่เหมือนกันด้วยนะใครวิวชัดกว่ากันคนนั้นก็จะถึงฝั่งฝันได้เร็วกว่าแล้วพี่รักก็จะบอกเลยว่าจริงๆถ้าเราเป็นคนที่ตามหาความสำเร็จแล้วพัฒนาตัวเองไว้แล้วนะพี่รักจะบอกว่า MT มันจะมีที่ของเราเสมอ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับคุณ คุณเลือกโครงการมากไหมล่ะ ถ้าไม่เลือกมาก normal rate เข้าไม่ยากเลยถูกปะถ้าเลือกหน่อยนึง upper level กับ high standard คู่แข่งเยอะกว่า ส่วนมากแล้วคือกลุ่มอินเตอร์หรือกลุ่มต่างประเทศ เพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าจริงๆเชียร์พวกเราไป upper level ถ้าคุณไม่เลือกมันมีที่ของเราอยู่แล้ว แต่ถ้าเลือกนะ ก็เชียร์ว่าไป upper level เถอะนะ upper level ขึ้นไปเป็นสิ่งที่พี่รักเชียร์ เพราะว่ามันค่าครองชีพทุกวันนี้มันสูงเนาะ ก็แนะนำไปกลุ่มเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเลือกที่ที่จริตเหมาะกับตัวเองเป็นหน้าบ้านหรือหลังบ้านสมัครให้มันใกล้เคียงกับตัวเอง สุดท้ายก็คือเรื่องของการที่พอไปทุก process แล้วให้ปล่อยวาง เวลาไปแข่งขันคัดเลือก เอ็ม ที เสร็จแล้วพี่รักจะบอกเสมอทุกคนว่าปล่อยวางไม่ต้องไปคิดมากมันผ่านมาแล้ว ถ้ามันใช่เดี๋ยวมันก็ได้เอง เพราะฉะนั้นเราแค่เดินไปข้างหน้า พัฒนาตัวเองเดินไปข้างหน้า พัฒนาตัวเองแล้วเดินไปข้างหน้า นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำใน Management Trainee เวลาเราจะเข้า เอ็ม ที ได้ง่ายไอ้เจ็ด process เนี้ยมันต้องเริ่มต้นกระบวนการก็คือการที่คุณมีความเชื่อก่อน ว่าวันนี้ เอ็ม ที มันไม่ได้เข้ายากอย่างที่คิด เวลาคุณไปตก เอ็ม ที มา มันไม่ใช่คุณไม่เก่งเลย คุณแค่ไม่รู้เทคนิคทำไมถึงพูดอย่างนั้นพี่รัก ในรอบปี สองพันยี่สิบห้า ในช่วงปลายปี มีน้องคนหนึ่งที่เขาไปแข่งขันคัดเลือก เอ็ม ที มานะ หก เดือนไปเองตกมาทุกโครงการเลย จนเขารู้สึกไม่ไหวละ มาเจอพี่รักใน TikTok ก็เลยตัดสินใจนะ มาเรียน five day private ปรากฏว่าเขาเรียนคือคลาสที่สี่เพิ่งจะจบคลาสที่ห้ายังมามาถึงคลาสที่ห้าเขาบอกพี่รักหนูมีเรื่องจะสารภาพเนาะเขาไปเข้า เอ็ม ที ได้แล้ว คือเขาไม่บอกพี่รักเขาแอบไป ไปเข้า เอ็ม ที ได้แล้ว แล้วปรากฏว่าคือ เอ็ม ที ที่นั่นก็เป็นกลุ่ม upper level นะ คือมันขึ้นกับการต่อรองนะ ซึ่งพี่รักจะบอกว่าไปเข้า เอ็ม ที ได้แล้ว แล้วเขาบอกพี่รักคือมันเข้าง่ายมาก เขาไม่ได้ตั้งความหวังเลย ทุกครั้งไอ้หกเดือนที่ผ่านมานะ เตรียมตัวเหลือเกินก่อนจะไป เตรียมซ้อมเตรียมพูดพอไปผ่าน เอ็ม ที หกเดือนน่ะ ไปคัดมาทุกโครงการรู้คำถามมาหมดแล้ว แต่ทำไมนะทำไมฉันถึงตกอยู่เรื่อยๆคำถามน่ะมันไม่สำคัญว่าเราจะรู้คำถามนะ แต่คุณต้องรู้ทิศทางในการตอบต่างหาก เพราะเวลาเราไปเจอกรรมการเขาถามคล้ายๆกัน แต่คุณตอบยังไงนั่นสิมันเป็นจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองพี่รักวันท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็เข้า เอ็ม ที ได้ยังไม่จบคลาสด้วยซ้ำนะเรียนไปสี่คลาสซึ่งท้ายที่สุดนะอ่ะก็บาโวยินดีด้วย นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมพี่รักถึงพูดแบบนี้ หรือเคสบางเคสโอเคไหมคือมีน้องที่เข้า เอ็ม ที ไม่ได้มาหนึ่งปีอ่ะไปตก เอ็ม ที ซ้ำๆจนมาหาพี่รักแล้วก็ตัดสินใจมาเรียน private ในเคสที่หนักที่สุดการตก เอ็ม ที นะถ้าคุณไปตก เอ็ม ที มาหนึ่งรอบปี อาจจะต้องต่อคลาสได้ซ้ำเพราะทุกๆ ครั้งของการตก Management Trainee มา มันมีต้นทุนต้นทุนกันเลยพี่รัก ความมั่นใจคุณมันจะลดลง ความมั่นใจคุณมันจะลดลง นี่คือต้นทุนที่ตาคุณมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าหากคุณไม่ลงทุนพัฒนาตัวเองวันนี้ เวลาเราไปตก เอ็ม ที มา ความต้นทุนค่าเสียโอกาสของมันก็คือว่าเราจะเสีย look down ตัวเองอ่ะนั่นคือสิ่งที่มันเสียหาย เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าแนะนำหากจะไปเข้า เอ็ม ที ด้วยตัวเองลองไปสักครั้งหนึ่งก็ได้ และถ้าตกมานะก็ให้รีบพัฒนาตัวเอง แต่ถ้าไปครั้งหนึ่งแล้วผ่านให้คุณอัปเกรดตัวเองคือไม่ถึงไม่หมายถึงว่าอัปเกรดระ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 ดับ เอ็ม ที นะ ถ้าสมมติไปผ่าน เอ็ม ที normal rate อัปเกรดตัวเองขึ้นมาไป เอ็ม ที upper level แต่ถ้าผ่านอีกให้คุณไป เอ็ม ที high standard ไปด้วยตัวเองก็ได้นะเพื่อนๆจะบอกว่าไปด้วยตัวเองจริงเช็ดหนังสือแนะนำให้หนีไปหน่อยนึง คือเวลาผ่านให้เรา up level ขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนี่คือการพัฒนาตัวเอง ส่วนใครที่ไปตก เอ็ม ที มาซ้ำให้คุณมาเตรียมพร้อมกับการเข้า เอ็ม ที จะเรียนสอนสดเรียนออนไลน์เรียนสอนสดก็ได้ ขึ้นอยู่กับการมองเห็นที่เราอยากจะพัฒนาเพื่อนๆจะบอกว่า MT มันเข้าง่ายแค่คุณรู้เทคนิคเวลาไปตก MT มาไม่ใช่คุณไม่เก่งเลย คุณแค่ไม่รู้อะไรบางอย่างมันคือการเจียระไนตัวเองนะ ฝึกบ่อยๆ ฝึกในคลาสจะทำให้เรามีความมั่นใจ เพราะในคลาสพี่รักถามให้เราตอบทันที และถ้ามีอะไรเกาได้พี่รัก role play ให้ดู แล้วเราจะเห็นเข้าใจหรือว่าเพราะฉะนั้นเราและพี่รัก active ร่วมกัน จริงๆใจความสำคัญคือเราจะได้เรียนรู้จากการที่เราได้ role play ทำเลย นั่นแหละคือสิ่งที่เราได้ lesson for learn มากๆ เวลาเราได้ไปเห็นกับตัวรู้กับหูได้ยินกับหูเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจเลยว่าเฮ้ยมันสามารถเปลี่ยนไปให้ดีขึ้นนี่หว่า เป็นยังไงได้บ้างถูกปะนั่นแหละคือสิ่งที่ทำไมนักเรียนคลาสสดเขาถึง success กันเยอะมาก มันคือสิ่งนี้นะเพราะแม่จะบอกว่ามีนักเรียนมาเรียนกับพี่รักไม่เยอะ แต่คนที่มาเรียนไม่ไม่เยอะนั่นแหละก็เข้า MT ได้ไง เพราะฉะนั้นอ่ะแนะนำว่าใครที่สนใจก็เลือกเวอร์ชันที่เหมาะกับตัวเองแล้วเตรียมเข้า MT ให้พร้อม MT เข้าง่ายแค่คุณต้องรู้เทคนิควันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ